ในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง ของปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ มีเสียงร้องเป่าประกาศดังขึ้นว่าเจ้าบ่าวมาแล้วจึงเกิดคนสองกลุ่มขึ้นตามลักษณะของหญิงพรหมจารีผู้มีปัญญาและคนโง่เขลาคนกลุ่มหนึ่งรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีพวกเขาบากบั่นเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับพระองค์คนอีกกลุ่มหนึ่งเข้าร่วมขบวนการด้วยความกลัวและกระทำด้วยความหุนหันพวกเขาพอใจกับทฤษฎีความจริงแต่ขาดพระคุณของพระเจ้าการประกาศว่าเจ้าบ่าวมาแล้วในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ทำให้หลายพันคนหวังว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาในทันทีตามเวลาที่กำหนดไว้เจ้าบ่าวเสด็จมาจริงแต่ไม่ได้เสด็จมายังโลกตามที่พวกเขาคาดหวังไว้แต่เสด็จไปยังผู้เจริญด้วยวัยวุฒิในสวรรค์ไปยังงานสมรสเข้าสู่งานเลี้ยงในอาณาจักรของพระองค์ความเป็นจริงแล้วในพระธรรมดาเนียลบทที่แปดข้อที่สิบสี่ที่กล่าวว่าอยู่นาน สองพันสามร้อย เวลาเย็นเวลาเช้าแล้วสถานศักดิ์สิทธิ์นั้นจะกลับสู่สภาพอันควรในพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์กล่าวว่าอยู่นาน สองพันสามร้อย วันแล้วสถานบริสุทธิ์นั้นจะได้รับการชำระหมายถึงการชำระพระวิหารบนสวรรค์พระเยซูเสด็จไปยังห้องบริสุทธิ์ที่สุดบนสวรรค์เพื่อลบมลทินบาปของผู้เชื่อทุกคนออกจากสมุดแห่งชีวิตซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันนี้และจะสิ้นสุดลงในเวลาอีกไม่นานเมื่อพระเยซูเสด็จการชำระพระวิหารเมื่อไหร่นั้นหมายความว่าเวลาแห่งพระกรุณาเพื่อให้คนบาปกลับใจสิ้นสุดลงแล้วในวันนี้เรียกอีกอย่างว่าวันพิพากษาหรือวันลบบาปฮิบรูบทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองแต่เมื่อพระคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมหาปุโรหิตแห่งสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปสู่เต็นท์อันใหญ่ยิ่งกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือคือไม่ใช่เต็นท์แห่งโลกนี้พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้นและพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไปแต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปและการสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ที่พระเยซูจะเสด็จไปยังห้องบริสุทธิ์ที่สุดเพื่อที่จะพิพากษาตัดสินว่าใครบ้างจะรอดหรือใครบ้างที่จะไม่รอดนั้นท้าวทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่งถูกประกาศออกมาก่อนว่าและข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งเหาะไปในท้องฟ้าเพื่อประกาศข่าวประเสริฐอันเป็นอมตะแก่ชนชาวโลกทั้งปวงทุกเผ่าพันธุ์ทุกชาติทุกภาษา ท่านประกาศด้วยเสียงอันดังว่าจงยำเกรงพระเจ้าและถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ววิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่หกถึงเจ็ดนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จของพระธรรมวิวรณ์นิมิตของนางเอเลนจีไว้เขียนไว้ว่าและข้าพเจ้าก็ได้รับการสำแดงให้เห็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในฟ้าสวรรค์ในขณะที่ช่วงเวลาที่ได้พยากรณ์ไว้สิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ข้าพเจ้าได้เห็นว่าการปรนนิบัติหน้าที่ของพระเยซูในห้องบริสุทธิ์นั้นได้เสร็จสิ้นลงและพระองค์ได้ทรงปิดประตูห้องส่วนนั้นและทรงเปิดประตูห้องเข้าสู่ห้องบริสุทธิ์ที่สุดและเสด็จเข้าไปข้างในเพื่อชำระสถานบริสุทธิ์นั้นสงครามครั้งยิ่งใหญ่บทที่ยี่สิบเจ็ดนางเอเลนจีไวท์ได้กล่าวไว้ในหนังสือวิญญาณแห่งคำพยากรณ์ว่านี่คือพระราชกิจที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อระยะเวลา สองพันสามร้อย วันสิ้นลงดังที่ผู้เผยพระวจนะดาเนียลได้กล่าวไว้ล่วงหน้าว่าในวัยในเวลานั้นมหาปุโรหิตของเราจะเสด็จเข้าไปในอภิสุทธิสถานเพื่อปฏิบัติพระราชกิจสุดท้ายที่สำคัญยิ่งคือการชำระพระวิหารพระคริสต์ทรงได้เข้าไปในพระพลาชั้นที่สองเพื่อตรวจสอบพิพากษาคนเป็นและคนที่ตายไปแล้วโดยผลการกระทำประพฤติปฏิบัติอยู่ในหนังสือบันทึกของเขาทั้งหลายจะได้ถูกชำระ